ชวนคุณลุงเข้าป่าอีกแล้วเพื่อนๆวันนี้ อยู่บ้านไม่ได้ อยู่บ้านเอาแต่กินแล้วก็นอน เข้าป่าดีกว่า เข้าป่าได้เห็ด นี่เห็นไหมทุกคน ป้ามาตามหาวันก่อนป้าเจอ ป้าเลยมาตามอีกแล้ววันนี้ นี่จ้ะ ของกินตามธรรมชาติ ตามไปเก็บกันต่อนะจ๊ะเพื่อนๆ ว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ ค่ะ ตามมาค่ะ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อยู่เป็นจุ่มๆ เก็บค่ะ เก็บค่ะ ทรัชคัลทารัลเขาบอก <laughs> ป้าก็ออกเสียงไม่ถูก โทษทีนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ถูก ก่อนป้ามา ได้ไปถ้วยหนึ่งค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาช่วยกันเก็บแล้ว ดอกเล็กเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยว2 วันมาใหม่ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ
Er det dem der?
เยอะนั่น เดิน เพื่อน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  ตามมาดูตามมาดู เยอะแยะมากมาย ป้าเพิ่งรู้นะว่าป่านี้เขามีด้วยเนี่ย เห็นไหมคะ มันอยู่ใกล้ๆกันกับใบไม้และสีมันเหมือนกันไง บางทีเราก็ดู ไม่ค่อยจะรู้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เยอะเลย นี่แล้วก็เจอหอยเห็ดอีก2 ดอก ไปไหนแล้วอ่ะ หอยเห็ดหาย <laughs> อยู่นี่จ้า <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีแต่จิ้มหน้า นี่ วันนี้ป้าอะไรพาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว ป่าสวยๆเห็นไหมคะ เดินมาสักพักนึงแล้วนี่ ได้แม่มด โอ้โห ไม่งามแล้วล่ะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ 2 ดอกจ้า อ่ะ วางไว้ก่อนตามมาดูนี่ ตามมาดูอะไรนี่ ดูดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเหยียบเขานะจ๊ะ ทัดคันทะลันใช่ไหม หัวดันเซียอุน หัวดันเซียนาว
Tragt.
คันทะลัน
Ja.
เนี่ย มันอยู่ในตระกูลเดียวกับเห็ดผึ้งเหลือง เห็ดมันปูอะค่ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดมันปู เนี่ยดูมกอดโก ลิชาเปแล้วเนี่ยค่ะ คุณลุงเขาก็ไม่ค่อยจะรู้ นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม สวยงามค่ะ อ่ะ ป้าวางไว้ก่อนนะ ดอกเล็กๆยังไม่อยากเก็บอะ แต่ตะเกียมีคนเขาเข้ามาเห็นแล้วว่าพวกป้าเก็บกัน ป้าว่าจะไว้อีกสัก2 วัน เขาบอกถ้าดอกมันโตกว่านี้มันจะ ยิ่งสวยเห็นไหมคะ ดอกมันจะใหญ่ได้อีกนะเขาบอก เนี่ย เอาไปทำ เอาไป คั่วกันเลย แล้วทำเป็นซอสกินกับขนมปังเขาบอก อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ไหนตรงไหนอีกนี่นี่นี่ นี่อีกตุ้มหนึ่ง ป้าอยากจะให้เขาโตกว่านี้แต่ กลัว จะหายซะหมดมาอีก2 วัน เห็นไหมคะ เยอะมาก เยอะมากเลย สวยงามด้วย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเก็บเสร็จว่าจะได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสป้าจะไปทำอาหารให้ดูด้วย ค่ะ ทักจัด เก็บมันนี้เนาะ โอเค เอาถุงมาใส่ สวยงาม อากาศเย็นๆ จะมาขาฉันทำไม ใช่ ไม่ต้องอ่านเบี้ยวเบี้ยว <laughs> เพื่อนๆ นี่งามๆเห็นไหมคะ งามมากค่ะ เอาสองมือเลย <laughs> สวยงามค่ะ จัดไป ขาหลุดหมดเลย อันนี้เอาไว้ก่อนอันเล็ก บาโกฟอบี้
Hvor mange er der på?
อีกหนูไปชาตะเย็นนึง
Bag ved dig.
ไหนอะ เพื่อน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 ขายังได้ไหมนี่ดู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 ความงาม อ่ะค่ะลิเช็ดโพ งามงามค่ะ สวยงามค่ะ สองดอกคู่กันเลยเห็นไหมจ๊ะ ไหนล่ะ ลูกใครได้ฟินเห็ดอะแก <laughs> เห็นไหมคะ งามมากค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวกบหลุมอุ้ยทิ่มตาบอดนะ กบหลุมก่อนแล้วมั้ง ไปเครียดไว้ด้วยป่ะ ไม่ต้องเช็ดโพะขนาดนั้นมั้งแก กำลังตามุตามิ สองดอกงามๆ จ้ะ ไป หาใหม่ หาต่อ พาคุณลุงเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว <laughs> คุณลุงโดนหลอกมาหาเห็ดอีกแล้ววันนี้
กำลังมารู้เรื่อง
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย ไหนกินได้กินไม่ได้ นี่ อันนี้กินได้แน่ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ งามมาก งามมากๆ ขาโดนไปมั่งแล้ว <laughs> มีเจ้าบ้านเกาะอยู่ด้วย ได้ไหมนะเนี่ยโดนกินจะหมดแล้ว เอาตุ้มตุ้ยนี่ไปดีกว่า ตุ้มตาตุ้มตุ้ย ดีใจดีใจดีใจ จะเน่าไหม จะเน่าไหมคะเนี่ยโอ้โหตะปุตะเปะ ขาเหมือนจะนิ่มไปแล้วเพื่อนๆ แต่ก็ยังสวยงามอยู่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย สวยค่ะคุณลุงทำอะไรคะ เห็นเห็ดข่อยบอ <laughs> ข่อยมาตามหาเห็ดเห็นเห็ดข่อยบอ ทุกคน คุณลุงเจอค่ะดอกนี้ งามไหมคะ เจองามๆอย่างเงี้ยอยากเข้าไปข้างในอีกนะเนี่ย อุ้ยแต่ขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วล่ะ ขาโดนกินไปมั่งแล้ว สวยค่ะสวยค่ะ